วันนี้ก็ แต่งตัวไป หาหนูครับ เดี๋ยวจะไปสั่นตอก หาหนูกัน นี่ฉมวก ปืนยิงหนู ปืนยิงปลา ที่จริงอ่ะกระบอกเนี่ย สั่งมา เป็นปืนยิงปลา เป็นปืนยิงปลาน้อยนะแต่ว่าเอาไปยิงหนูได้ เบาๆครับไม่ต้องหนักเพราะว่าเรายิงมือเดียว ผมลองดูปืนที่มันหนักๆอ่ะเวลาเราสั่นตอกเราสั่นมือขวามือที่เราถนัด อันนี้เรายิง จับปืนมือที่ไม่ถนัดถ้าจับปืนไว้ตลอดเวลา ปืนหนักมันจะปวด อันนี้ปืนท้ายไม้สัก เบาๆครับ ก็คอยติดตามดูกัน ว่าวันนี้จะได้หนูหรือเปล่า จะเอามอไซค์ขี่รถเลาะทุ่งไปนู่นแหละ สำหรับ ปืนยิงหนูใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะครับตัวนี้ 1,200 รวมส่ง จัดไปครับ โดนแล้วพี่น้อง โดนไหมแก้ว ตัวแรกมาแล้วครับ จัดการหนูก่อนนะครับ นี่นะครับตัวแรกมาแล้วครับ หนูนะ ตัวแรกครับ ตัวกำลังกินเลยครับตัวนี้ ลูกมันตัวนี้ ก็หนูรุ่นนะครับหนูปีนี้ จัดไปครับ1แต้มครับแจ๋วพี่น้อง แต้ม2มาแล้วครับแต้ม2มาแล้วตามมาติดๆครับ ดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับผลงาน แต้ม2ครับมาแล้วครับ แจ๋วครับพี่น้อง จัดไปครับ เรียบร้อย ตัวสวยครับตัวนี้ มาคุ้มคุ้มมาเลย ดู นิ้วมือกับหางมัน ตัวสวยครับ นี่ น้อง แจ๋วมากครับตัวนี้ โดดมาแล้วก็เลยตัวใหญ่ครับตัวนี้สวย นี่นะครับ จัดไปครับแต้มที่3พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับหาหนูนะ มันอาจจะ มืดหน่อยนะ เพราะไม่ได้เปิดไฟสว่างนะครับ เปิดไฟสว่างมันหนูมันไม่ค่อยเข้านะ เข้าก็แบบน้อยมากนะครับ ที่มันจะเข้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยพี่น้องจัดไปครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วหนึ่งแต้ม จัดการหนูกันนะครับ นี่นะครับ หนู เรียบร้อยนะฮะ แต้มที่4ครับ จัดไปพี่น้อง แจ๋ว โอเคครับสำหรับคืนนี้ก็ได้4แต้มนะครับพอได้กับข้าวแล้วครับเข้าบ้านแล้ว แค่นี้ก็พอกินแล้วครับ ตัวใหญ่นี่ก็ ย่างให้น้องพอสนะฮะ3ตัวนี้ก็สับคั่ว ผัดเผ็ด จัดไปครับแค่นี้ก็พอกินครับหาอยู่หากินตามบ้านเนาะ ไม่ต้องเอาอะไรมากมาย ได้ 2-3 ตัวก็พอได้กินวันหน้าก็มาหาใหม่พี่น้อง โอเคสำหรับการสั่นตอกก็ มีผลงานให้พี่น้องดูครับประมาณนี้นะใครที่สนใจก็ติดต่อ น้าแอมได้นะครับ Facebook นี่เลยนะฮะ AMP Studio นะฮะ แล้วก็ ปืนยิงหนูนะฮะ นี่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้นะฮะ ไกจะเป็นไกสเตนเลสนะครับตัวนี้ ท้ายไม้สักเบาๆครับ จับยิงง่าย จัดไปครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ